สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ Pick a Card นะคะ แบบมินิเนาะในหัวข้อที่ว่าใครจะติดต่อมาหาคุณนะคะ ซึ่งเราจะมีตัวเลือกนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด2ตัวเลือก อันนี้คือตัวเลือกที่1เห็นไหม เลือกที่1อันนี้ตัวเลือกที่2 1กับ2นะคะ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าสำหรับคนที่เลือกกองที่1อันนี้นะ ใครจะติดต่อมาหาคุณ คนที่คุณมีประเด็นมีปัญหาการทะเลาะกันไปนะคะ คุณทะเลาะกับใครช่วงนี้ทะเลาะกันแล้วก็ไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วห่างกันไปนะคะ สักระยะหนึ่ง น่าจะมีเรื่องให้ผิดใจกันจากที่เราเห็นแล้วก็อยู่ห่างไกลกันยังไม่ได้เคลียร์นะคะ คนที่คุณเคยถามความรู้สึกตัวเองว่าจะเอายังไงดี จะเคลียร์ไหมจะให้อภัยไหมจะเริ่มต้นกันใหม่ดีไหมนะคะ น่าจะเป็นคนนั้นเป็นคนไกลอาจจะเป็นคนในโลกออนไลน์คนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้ด้วยนะคะคนคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็เหมือนอารมณ์แปรปรวนง่ายด้วยนะคะเรามาต่อกันที่กองที่2ค่ะ ใครจะติดต่อมาหาคุณ เรามาดูกัน คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ไกลเหมือนกัน คนคนนี้อยู่ไกลนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นคนในโลกออนไลน์หรืออาจจะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้คุณก็ได้นะคะแต่มีคนนำเงินมาให้คุณด้วย คุณยืมเงินใครไว้ หรือคุณทำเรื่องกู้เงิน อาจจะเป็นธนาคารนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่จะให้การสนับสนุน หรือเงินที่คุณรอคอยนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นลูกหนี้คุณก็ได้นะ หรือคุณกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วไปขอยืมหยิบยืมนะคะ คุณจะได้รับข่าวจากตรงนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณรู้สึกคิดมากนะคะ กังวลใจ มีความหึงหวงกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุดินนะ กันย์พฤษภมังกรค่ะ ก็ใครประมาณนี้เนาะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย